รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนที่มีไหวพริบเข้าสู่เกมที่เชือดเฉือนกันแค่เสี้ยววินาที กับ Davinci เกมถอดรหัสครับ วันนี้เรามาลุ้นกับแชมป์เจ็ดสมัยอย่างคุณออมสินกันครับว่า เขาจะสามารถผ่านลูกน้องฝีมือดีของพี่อู๊ดอย่างคุณฟลุกไปได้หรือไม่ ไปชมกันต่อเลยครับ
เริ่มคนละหมื่นครับ และแน่นอน ลงมารวมกันเป็น สี่พัน ตรงกลาง กับรหัสภาพแรก สองพยางค์ยอดฮิต มาตอบเลยฮะว่า
สารยัน ไม่ใช่แล้ว
เสร็จแชมป์ไวไปนิดตอบว่า
ไวไปนิด
สัญญาณ
สัญญาณถูกต้องคุณจะตอบให้เขาเลยเมื่อกี้ ศาลพระภูมิ ยันนะครับสารยันสัญญาณ ขึ้นนำก่อนเลยครับแชมป์ครับ หมื่นสองพันครับ ลูกครับ
ครับ
เร็วไปนิด
เบอร์ไปนิด
ตอบได้ด้วยแต่ไม่ได้ผวนไง เอออย่างนี้ก็มี
เรายังสารสักอยู่
แปดพันสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สี่พัน ตรงกลางมาครับ สนุกดีชอบ เอาไปอีกสองพยางค์แล้วกัน ตั้งใจตั้งใจตั้งสติ รหัสภาพครับ มันอาจจะใช่ก็ได้ กดไหม สิบวินาทีครับ ฟลุกครับ
ขบกัดครับ
ไม่ใช่ครับ มันอยู่ในนั้นนะมันชัดเจนมาก
อะไร
อย่าพึ่งนะครับทีมสตีลกอดอกครับ ซิล คุณไนซ์ครับ
ดมค่ะ ดอมดมค่ะ
สอง สองพยางค์ โอ้น่าเสียดายมาก
ผมไหม
น่าเสียดายมาก อ่ะคุณว่าไง
Davinci ให้เท่าไหร่ห้าสิบ
ฮะ Davinci ให้คุณ ส่งคุณไนซ์กลับบ้าน
คู่กัด
คู่กัด ถูกต้องนะฮะ คู่นะฮะภาพสองภาพที่มีบริกรรมของการกัด กัดคู่หรือคู่กัดนั่นเองนะครับผมเด็กสองคนอาจจะเป็นตัวหลอกหรือเปล่าแต่มันก็แปลได้นะถ้าเกิดจะเอาเป็นเด็กคู่แล้วก็กัด นะครับ น่าเสียดายมากเลยคุณไนซ์ครับ แต่ยังไงก็นะครับสี่ไว้ได้เหมือนกันรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สี่พันค่ะ
สี่พัน โอเคขอบคุณมากครับ พักแป๊บหนึ่งตอนนี้เรามาสนุกกับท่านผู้ชมทางบ้านดีกว่าไปดูรหัสภาพครับและเข้ามาตอบกันก่อนหกโมงเย็นเพื่อลุ้นรับรางวัลรถ Mitsubishi Attrage ครับไปดูกันเลย
และรหัสภาพลุ้นรถยนต์ Mitsubishi Attrage ในวันนี้มีทั้งหมด สอง ภาพครับ และคำตอบของภาพนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง พยางค์ครับ ถ้าใครถอดรหัสได้แล้ว รีบเข้าไปตอบใน Facebook Fanpage Davinci แล้วกดไลค์กดแชร์ก่อน หกโมงเย็นของทุกวัน ตอบให้ถูกเพียง ห้า รหัสภาพต่อเดือน ชื่อของคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรถคันนี้ทันทีครับ เอาละครับ ตอนนี้เราไปสนุกกับการแข่งขันกันต่อเลยครับ
กำลังสวยเลยเมื่อกี้นะตอนนี้เหลืออยู่ หมื่นหกพัน หกพัน อยู่ที่คุณฟลุก หนึ่งหมื่น อยู่ที่ออมสิน มาอีกครับ สี่พัน ตรงกลาง สี่พยางค์ รหัสภาพครับ มา
กระดาษชำระครับ
นะ ถูกครับ ภาพแรกเป็นภาพของกระดาษภาพที่สองเป็นการ ชำระเงินนะครับกระดาษชำระหรือว่า ทิชชู่ที่ใช้ในห้องน้ำนั่นเองนะครับ แหมค่อยโอเคหน่อยนะ หมื่นสองพัน ต่อ สี่พัน ครับ
สี่พันเลย
สองพอสองสอง
ไม่รีบ
สองพัน นะ
สองสองครับ
อ่ะสู้ สองพัน ก็เป็น สี่พัน ตรงกลางทำให้คุณฟลุกเหลือ สองพัน เพราะฉะนั้นเป็นที่รู้กันว่าถ้าไม่ได้ นะครับก็เหนื่อยหน่อยกับรหัสภาพหน้า สองพยางค์ มาครับ
โอ้โหคุณออมสินของเรานั้นจัดเต็มให้กับคุณฟลุกไปเลยนะครับเนี่ยแค่สามข้อเท่านั้นถึงกับทำให้คุณฟลุกเหลือเงินแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าใครกันที่จะได้ไปต่อในเกมนี้ครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน มาจิคลีนไวเปอร์ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด สถานีบริการน้ำมัน พี ที
สองพยางค์ มาครับ กดไปเลยตอบมา ตอบว่า ตอบครับ
สันดาบ
ฮะ
สันดาบ
ถูกต้อง
เอา
มันตรงตัวมากเลย ภาพแรกนะภาพของท่านสันสรุตานนท์นะครับและภาพที่สองคือภาพของดาบนะครับของนักรบของทางยุโรปที่สวยเหลือเกิน นะครับ โอ้โห ไม่คิดว่าเป็นคำเฉพาะเหรอ
ไม่คิดว่ามันจะตรงไป
อ๋อคิดว่ามันตรงไป
กำลังกำลังผวนอยู่สาบดัน สันดาบ
เนี่ยแหละบางครั้งอย่างที่บอกบางทีเวลาเราคิดลึกคิดหลายชั้นเกินไปพอเราให้ภาพที่มันง่ายๆบางครั้ง สมองเราไปเกิน
ใช่
นี่คือเป็นภาพที่จริงๆแล้วมันให้ผ่อนกลับมานะเราต้องพร้อมที่จะเริ่มจากศูนย์ใหม่ถ้าเกิดคุณไป fix สมองอยู่ตัวเองของตัวเองอยู่ที่ยากตลอดเวลามันจะเลิกเรื่องที่จะประมวลสิ่งที่ยากกว่าก่อนเสมอมันเป็นการโปรแกรมตัวเองเพราะฉะนั้นคุณต้อง set zero ทุกครั้ง <sighs> ให้กำลังใจหน่อยดีกว่า อ่ะมามามาหัวเว่ยมามา
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
แต่ข้อแม้ คุณฟลุกผมยังไม่แจกตอนนี้
โอเคครับ
แต่ผมขอให้คุณตอบให้ได้กับรหัสภาพที่กำลังจะเล่นต่อไปนี้ถ้าเกิดคุณทำให้ตัวคุณอยู่ต่อไม่ต้องกลับบ้านได้ผมแจกทันที และแจกเพื่อให้เปิดโอกาสให้คุณสองคน ได้มีสิทธิ์ลุ้นหัวเว่ยเมทเก้า Pro อ่ะ สามพยางค์ รหัสภาพมา ตอบว่า
สมอบก
สมอกับบกบรรณาธิการสมอบกถูกต้อง น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆสำหรับคุณฟลุก
และรหัสภาพนี้ภาพแรกก็คือภาพของสมอเรือครับภาพที่สองก็คือภาพของหนังสือคู่มือบรรณาธิการหรือที่เรียกสั้นๆว่าบกเมื่อนำทั้งสองภาพมารวมกันจึงถอดรหัสเป็นสมอบกนั่นเองแหละครับ
แต่สวยงามครับคุณออมสินคุณรู้ไหมว่าคุณ เก็บไปได้เท่าไหร่สำหรับสมัยที่แปด หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ
ขอบคุณครับ
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณฟลุกด้วย steal ไป เก้าพัน ก็สวยงาม นะครับผมแถมได้หลินจมินรักษาสุขภาพด้วยขอบคุณมากครับคุณฟลุกครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้บอกว่าจะแจกหัวเว่ย เราเป็นแชมป์อ่ะเล่นอีกหนึ่งสมัยยังไงมันก็ต้องมีช่วงแจก แต่ถ้าเกิดเขาอยู่เลยเมื่อกี้
ไอผมก็ดีใจสุดๆแล้วว่าผมได้ด้วย
ให้เขาได้ลุ้น อ้าวเดี๋ยวคุณอยู่คุณก็ต้องได้ลุ้นอยู่แล้วแต่คราวนี้อยู่ที่ว่าลุ้นกับใครครับพี่อุ๊ดครับ
อ๋อ
นี่กี่สมัยแล้วนะ
แปดขึ้นเก้าครับ
ผมก็ไม่หาไม่รู้ว่าจะหาใครมาสู้กับคุณนะนะ
คุณมีอยู่ยี่สิบเอ็ดชีวิตเนี่ย
เอาคนนี้แล้วกัน
อืม
ผมว่าน่าจะไม่พลาด ลองแรนดอมดู
คุณมดครับ เชิญคุณมดครับ สวัสดีครับคุณมดครับ
ค่ะ
นี่ก็จอมสตีล เก้าพัน
ค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
อยู่บ้านเลี้ยงลูกค่ะ
อยู่บ้านเลี้ยงลูก แสดงว่าเลี้ยงลูกไปถอดรหัสไป
ใช่
วันนี้มา Davinci คิดไหมว่าอยู่ดีเราจะถอดรหัสได้แล้ว steal ได้ไปถึง เก้าพัน
ก็คิดค่ะอยู่บ้านก็ตอบได้นะคะ
ตอบได้แต่
ใช่ค่ะแต่ลูกชอบร้องกวนไงไม่ค่อยทัน
แต่ตอนนี้ มาอยู่ใกล้ขึ้นละ
ค่ะ
เขาแปดสมัย ขึ้นเก้า พร้อมที่จะโค่นเขาไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแบบนิ่มๆเชือดนิ่มๆ
พร้อม
แต่ผมไม่พอไม่โค่นเพราะผมจะสู้
นานโชว์การเชือดสู้เขา อ้าวเริ่ม อย่างที่บอกไว้เมื่อสมัยที่แล้ว ว่าเดี๋ยวจะแจก ยังไงเราก็แจกเพราะคุณยังอยู่คุณเป็นแชมป์อยู่เดี๋ยวคุณก็ต้องได้ลุ้นแต่เราแค่เปลี่ยน คนที่มาลุ้นหัวเว่ยกับคุณ แต่ขอเล่นก่อนสักพักหนึ่งแล้วกัน เริ่มคนละหมื่นครับและ รวมกัน สี่พัน ใส่มาตรงกลาง เก่งมาก ก็ยากนิดนึง สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ สี่สองพยางค์นะฮะ
สองหนึ่ง
ไปซะแล้ว สี่พัน ทีมสตีลกอดอก สตีล เบอร์หนึ่งครับชื่ออะไรครับพี่
อัดครับ
คุณอัดตอบว่า
เพาะพันธุ์ครับ
ไม่ใช่ครับคุณอัด น่าเสียดายนะครับแปลว่าวันนี้ต้องกลับบ้านอีกคนหนึ่ง นะครับคุณอัดไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องคือ ลัดเลาะ งูที่กำลังรัดนิ้วอยู่ กับ การเลาะเส้นได้ นะครับ ลัดเลาะนั่นเอง นะครับ แต่ว่ารัดเปลี่ยนเป็นลัดนะฮะลัดเลาะ เสียดายจริงๆ Davinci ขอคืน สี่พัน ทีมสตีลก็ไม่ได้ยังไงต้องขอส่งพี่อัดกลับบ้านก่อนขอบคุณมากครับพี่อัดครับ
คุณชาคริตไอ้คำเมื่อกี้ผมจะตอบว่าไงรู้ไหมฮะ
ครับ ว่าอะไรครับ
งูสอยงอย
ฮะ อะไรนะ
งูสอยงอยสู
ขอบใจเด้อ
เออ
ไม่ได้นะครับแต่ว่ายังอยู่ในเกมไม่มีปัญหาอยู่เหลือคนละ แปดพัน นะฮะคนละ สองพัน ตรงกลางครับ สี่พัน รหัสภาพต่อไปนี้ครับมี สามพยางค์ มาครับ
เอาละครับในช่วงหน้ามาช่วยให้กำลังใจเขากันต่อและอย่าลืมเข้าไปตอบคำถามรหัสภาพลุ้นรถยนต์ใน Facebook Davinci ก่อนหกโมงเย็นกันด้วยนะครับเพราะไม่แน่ว่ารถคันนี้อาจจะตกเป็นของคุณก็ได้ครับ สนับสนุนโดยสุกี้ เอ็ม เค คูไลโพเบลสเปรย์ by โดนัท
รหัสภาพต่อไปนี้ครับมี สามพยางค์ มาครับ ตอบว่า
หนังหน้าไฟครับ
หนังหน้าไฟ หมื่นหนึ่งครับ หนังสวยมากภาพแรกนะครับผมเป็นหนังวัวนะครับสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็นะฮะอยู่ข้างหน้าไฟท้ายรถนะฮะก็หนังหน้าไฟ นะครับ เป็นไงบ้างพอมายืนตรงนี้ครับคุณมด
ค่ะก็เห็นชัดขึ้นค่ะแต่มันตอบไม่ได้
อ๋อก็ถือว่าชัดขึ้นนะ
<laughs> ค่ะ
ใช่บางคนมาอยู่ตรงนี้แล้วจะดีนะฮะแต่ยังไม่เจอรหัสภาพที่เราถอดได้
ค่ะ
เรามาดูต่อไปนี้แต่สู้ก่อนเรามี หกพัน จะสู้เท่าไหร่ครับเขามีหมื่นหนึ่ง
สามพันค่ะ
ฮะ
สามพันเลยค่ะ
สามพัน
โอ้ย ใจเด็ดมาก
เพราะผมเห็นเขาก็กดเอากดเอาตอนที่อยู่ตรงสตีลเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตรงนี้ถ้าเขาบอกว่าเห็นชัดขึ้นแต่ยังไม่เจอรหัสภาพที่ใช่รหัสภาพต่อไปนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่ต้องได้ก่อนนะถ้าไม่ได้เหลือ สามพัน ทันที
ค่ะ
รหัสภาพต่อไปครับมี สองพยางค์มาอีกแล้ว ดูครับ แชมป์ครับ
ไมเกรนครับ
โอ้ใช่
ไมเกรนถูกต้องครับผม เอาละ ที่จริงยากเหมือนกันคำว่าไมเกรนบางทีจะเป็นคำที่จริงๆเราใช้กันอยู่ทุกวันหลายๆคนใช้นะโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงเพราะว่าทำงานไม่เป็นเวลากัน
และรหัสภาพนี้ภาพแรกก็คือภาพของไมโครโฟนและภาพที่สองก็คือภาพของการเกณฑ์ทหารและเมื่อนำทั้งสองภาพมารวมกันจะถอดรหัสได้เป็นไมเกรนนั่นเองแหละครับ
เก่งมากคุณถอดรหัสมันได้ทำให้คุณขึ้นนำตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อ สามพัน คุณมดครับ
เอา
สามพัน สุดท้ายหรือเปล่าหรือจะแบ่งเล่น
ต่ออีกนิดนึงสองพันค่ะ
สองพัน อ่ะเป็น สี่พัน ตรงกลางเซฟไว้หน่อย นะครับ ขอให้ได้ ขอให้สู้กันได้นานๆ สี่พัน ตรงกลาง กับรหัสภาพนี้ ที่มีสองพยางค์ มาครับ โชคดีมากที่แบ่งเล่นเมื่อสักครู่ยังเหลืออีกโอกาสหนึ่งแต่ตอนนี้ทีม steal ก่อนอกกันหรือยัง steal steal อ้าว ท่านตอบว่า
แซยิดครับ
ซิดแย
แซ
แซยิดถูกต้อง รับไป สองพัน นะครับ คุณ
หมูครับ
สองพัน แรกหรือเปล่า
สองพันแรกครับ
สองพัน แรกนะถือว่า steal ได้แล้วนะฮะในที่สุดมาละแล้วเดี๋ยวก็จะ steal ได้เรื่อยๆภาพแรกคือการนั่งลงหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า sit ภาพที่สองคือแอร์กลายเป็นสระแอร์ผสมยอยักษ์เข้าไปเป็นซิดแย แซยิดหวนกลับนั่นเอง บอกแล้วว่า set zero set set zero set zero อย่าไปซับซ้อนเยอะซับซ้อนแล้ว มันไปกันใหญ่เพราะที่ผ่านมาในเซตนี้ในเกมนี้ทุกอย่างมาค่อนข้าง simple นะไม่ยากเท่าไหร่เลย นะครับ แต่ว่าตอนนี้คุณมดโอกาสสุดท้าย
ค่ะ
เหลือพันหนึ่งก็ต้องหมดหน้าตัก
ค่ะ
หนึ่งพันเป็น สองพัน ตรงกลางครับ และถ้าคุณออมสินจบก็ยัง หมื่นสองพัน ต่อยอดไปอีกเป็น แปดหมื่นแปดพัน ที่เก็บไว้ถ้าสมัยนี้คุณได้คุณจะกลายเป็นเท่าไหร่คุณนับสิ หนึ่งแสน แตะหนึ่งแสนแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านแล้วนะครับ นานมากแล้วที่ไม่มีใครแตะแสนและที่ได้กันไปก็แสนกว่าๆบวกเก้าอี้นวดไป เออนะเป็นสองแสนกว่ารู้สึกถ้าจะไม่ผิดนะครับ แต่คุณมดครับคุณเปลี่ยนสถานการณ์นั้นได้นะ ต้องดึงกลับมาอย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งถอดใจมาวัดกัน ที่สองพยางค์กับรหัสภาพนี้ครับ
แม่เสียดายจริงๆครับเวลานั้นหมดลงซะก่อนวันจันทร์หน้ามาดูกันครับว่าคุณออมสินจะสามารถไปถึงแชมป์สมัยที่เก้าได้หรือไม่ห้ามพลาดเด็ดขาดกับ Davinci เกมถอดรหัสวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ เจอหน้าปอเปียะก็รู้เลยใช่ไหมคะ ว่าต้องอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีแน่นอน ตอนนี้เรากำลังจะไปตามหาผู้โชคดีได้เติมน้ำมันฟรีๆว่าแล้วไปดูกันเลยค่ะ ไป จ๊ะเอสวัสดีค่ะ จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ ตั้งใจเติมน้ำมันอะไรไปเท่าไหร่คะ
เติมดีเซลห้าร้อยครับ
อยากเติมน้ำมันฟรีๆไหมคะ
ถ้าทำยังไงล่ะครับผม
อ่ามาเล่นเกมกับเราตรงนี้เลยค่ะ ภาพนี้นะคะมีอยู่สองพยางค์มีเวลาอยู่ยี่สิบวินาทีพร้อมไหมคะพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ครับผม บันไดเลื่อน
ไม่ได้เลื่อน
ติ๊ก
ติ๊ก รวมกันเป็น
ติ๊กติ๊ก
รวมกันเป็น
ติ๊กลง
ติ๊กลงลงแล้วรวมกับ
ติ๊กลงรถ
ติ๊กลงรถติ๊กยังนั่งอยู่บนรถค่ะเขาเล่นหนังเรื่องอะไรคะเออ
ติ๊กอ๋อ สองสี่เก้าเก้าอันธพาลคลองเมือง
ใช่เขาแสดงรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นแดงใบเล่แดงลง
แดงลงสลับกันสลับกันจูนก่อน
ลงลงแดงอ๋อ
ลงแดงถูกต้องค่ะ พีทีเติมน้ำมันให้ฟรีๆไปเลยค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะเจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ
ขอบคุณครับพี่